ชื่ออะไรครับเนี่ย
เดะ
เดอะ
เดะเซกือ
แซ่กือนะอยู่บ้าน
ค่ะ อยู่บ้านองเปียง
เปี้ยมนะแล้วก็ปลูก
ปลูก
ลูกพลับ
ลูกพัดค่ะ
ทั้งหมดกี่ต้น
30ต้นค่ะ
30ต้นนะ
แต่ถ้าต้นเล็กๆก็มีเยอะนะแต่ต้นเล็กๆนี่ยังไม่ได้นัดเลยค่ะ
แล้ว อ๋อปลูกเพิ่มขึ้นอีก
ปลูกเพิ่มอีก
30ต้นเนี่ยเราดูยังไงฮะที่จะเก็บได้เนี่ยลูก
อ๋อลูกเบ็ดนี้นะคะลูกเบ็ดนี้เก็บได้แล้วค่ะ เบ็ดนี้นี่ต้อง เก็บให้ดีๆถ้าไม่เก็บก็เดี๋ยวก็ต้อง เน่า มันจะร่วงอยู่ในดินแล้วค่ะ
คือเก็บไปขายไป
เก็บไปขายไป
กี่ปีถึงมีลูกเนี่ยเราปลูกต้นพลับเนี่ย
อ๋อ เฟนต้องไปเอาเม็ดที่ในป่าใช่ไหมเอามาเพาะกล้า ปลูกแล้ว โตขนาดไอ้มาอาคาโดเนี่ย ตัดทิ้งเลยแล้วก็เอายอดตัวนี้ไปเสียบเนาะ
อ๋อ
แล้วไม่กี่ปีก็มีลูกละ
ประมาณกี่ปี
3 ปีก็มีลูกแล้วนะค่ะ
มีลูกแล้วแต่ต้องเปลี่ยนยอด
ถ้าที่ลูกพลับที่อยู่ในป่านี่เป็นลูกเล็กๆเนาะ
ปกตินี่ขายทุกวันใช่ไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
แล้วเริ่มตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่6 โมงก็เริ่มมาแล้วค่ะ
จนถึงกี่โมง
ถ้าขายดีก็ ไม่ถึง5 โมงก็หมดแล้วค่ะ ถ้าขายไม่ค่อยดีลูกค้าไม่มีก็ต้อง5 โมง6 โมง อย่างเงี้ย
ครับเนี่ยเราเก็บแล้วก็มาล้างใช่ไหมครับ
ใช่เก็บมาแล้วก็บ่มนะคะบ่มได้5 คืนแล้วก็จะเอามาล้างแล้วต้องขายได้นะคะ
ต้องเก็บต้องใช้เวลา5
ถ้า
วันใช่ไหม
ใช่ถ้าเก็บที่ต้นไม้มาฝาดนะคะกินไม่ได้นะคะ
อ๋อเก็บแล้ว
เก็บแล้วต้องใส่ถุง แล้วก็บ่ม บ่มแล้วก็5 คืน
5 คืน
จะเอาออกได้มาล้างแล้วก็ขายได้นะคะ
พอเราล้างเสร็จแล้วก็มาวางขายได้นะครับ
จ้า เอามา
แล้วขายยังไงฮะเนี่ย
ขายถ้าลูกใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมโลละ40 บาทค่ะถ้าลูกเล็กก็3 โล 100ค่ะ
อ๋อลูก
ลูก
ใหญ่ๆนี่ 40 บาท
เออ จ้า
ถ้าลูกเล็กมาหน่อยก็3 กิโล 100
เออใช่ค่ะ
ขายทุกวันเลยนะ
ขายทุกวันค่ะ
ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเอง
ขายเรื่อยๆ
ขายเรื่อยๆต้นขายเรื่อยๆให้หมด ถ้าเก็บไม่หมดก็เดี๋ยวก็ เน่าที่ต้นไม้มาแล้วก็ไม่ดีแล้วค่ะ
อ๋อ คือเราต้องผึ่ง
ลูกพระนี่ไม่เหมือนมาอาคาโดเนาะ มาอาคาโดนี่ เก่งก็เก่งง่าย แต่ลูกพระนี่เก่งนี่เก่งยากไม่ต้องเอาเนี่ยไปถูก <laughs>